ไปเธอมาเชิญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงที่สองของวันอังคารที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนคะวันนี้ครูอยากทบทวนเรื่องการหารที่ตัวหารมีสามหลัก เพราะว่าปกติแล้วเราต้องเรียนถึงสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าบังเอิญเมื่อวันศุกร์นะคะ เราไม่ได้เรียนเพราะเราไปทัศนศึกษากันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะเป็นการทบทวนที่เรียนมาทั้งหมดเลย ในเรื่องของการหารที่ตัวหารมีสามหลักนะคะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วครูขอสุดคูณแม่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามแม่นะคะ เอาเริ่มเลยค่ะ ดีมากค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะวันนี้นะคะ ใครที่ยังท่องสูตรคูณไม่คล่องให้นักเรียนกลับไปทบทวนสูตรคูณมานะคะ วันนี้ครูขอไปต่อที่สไลด์เลยค่ะ ให้นักเรียนทุกคนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่เรียบร้อย วันนี้วันอังคารที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายปัญหานะคะ ทายซิว่าฉันคือจำนวนอะไร เสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้ารอไว้เลยค่ะ พร้อมไหมคะ ให้นักเรียนเขียนมาที่เรียบร้อยค่ะ วันอังคารที่เก้ากันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้ารอไว้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ ข้อที่หนึ่งตอบลงสมุดค่ะฉันหารด้วยเจ็ดจะได้ผลหารเป็นยี่สิบห้าฉันคือจำนวนอะไร ทุกคนตอบลงสมุดค่ะ เกมทายปัญหาว่าฉันคือจำนวนอะไร นักเรียนได้ทำไปหรือยัง ทำแล้วตอนไหน เมื่อวานนี้ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะคะป สี่ทับสามตอบได้เก่งมากเลยครูคิดว่าตอนนี้ป สี่ทับสามเสร็จแล้วป สี่ทับหนึ่งเสร็จยังคะ เสร็จแล้วครูขอคำตอบเลยค่ะข้อที่หนึ่งนักเรียนตอบว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรฉันตัวนี้ก็คือตัวตั้งเพราะฉะนั้นนักเรียนจะหาตัวตั้งนักเรียนได้จากการตรวจคำตอบของการหารก็คือนำผลหารก็คือเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าคูณด้วยตัวหารก็คือเท่าไหร่คะเจ็ด ยี่สิบห้าคูณด้วยเจ็ดช่วยคูณหน่อยค่ะเจ็ดคูณห้าได้ เราใส่ ใส่ห้าทดสามนะคะใส่ห้าทดสามไว้ที่หลักสิบแบบนี้เลยค่ะต่อไปเจ็ดคูณสองได้ ทดอีกสามรวมเป็น สิบเจ็ดเราก็ใส่สิบเจ็ดหน้าเลขห้าเพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรวจตามเลยค่ะต่อไปไปข้อที่สอง อ่านพร้อมกันค่ะ ฉันหารด้วยสี่สิบจะได้ผลหารเป็นยี่สิบเศษสิบถามว่าฉันคือจำนวนอะไร คำตอบข้อที่สองตอบลงสมุดค่ะ ฉันหารด้วยสี่สิบจะได้ผลหารเป็นยี่สิบเศษสิบ ฉันคือจำนวนอะไร ได้คำตอบยังคะ ใครได้แล้วยกมือค่ะ ครูขอส่งไมค์ไปที่รัตนทานลองดู ไหนใครยังไม่เสร็จยกมือค่ะ โอ้โหหลายคนเลย นักเรียนสังเกตว่าที่แล้วแล้วมาเนี่ยนะคะเกมทายปัญหาว่าฉันคือจำนวนอะไรเราได้มาจากการตรวจคำตอบของการหารในกรณีที่ไม่มีเศษเราก็จะใช้ผลหารคูณด้วยตัวหารเพราะว่าฉันตัวนี้คือตัวตั้งแต่ถ้าในกรณีที่มีเศษเราจะใช้วิธีการตรวจคำตอบ
ตัวหาร ตั้ง
ของการหารแบบมีเศษเข้ามาช่วยได้ไหม
ได้
ได้เพราะฉะนั้นวิธีคิดก็คือ
นำสี่สิบไปคูณกับยี่สิบค่ะ
นำสี่สิบไปคูณกับยี่สิบจริงๆแล้วเราจะใช้วิธีการตรวจคำตอบของการหารแบบมีเศษเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเราจะใช้ผลหารก่อน
ยี่สิบ มีเศษ คูณหาร
ผลหารก็คือ
ยี่สิบคูณด้วย
ยี่สิบคูณด้วยตัวหารก็คือ
สี่สิบ
สี่สิบเห็นไหมคะถ้าเป็นแบบมีเศษครูจะใส่วงเล็บไว้ด้วยนะคะก็จะกลายเป็นยี่สิบคูณด้วยตัวหารก็คือสี่สิบเสร็จเรียบร้อยบวกด้วย
ยี่ สี่สิบ สิบ
บวกด้วยสิบใช่ไหมคะก็คือบวกด้วยเศษนะคะเพราะฉะนั้นบวกด้วยสิบนักเรียนก็ต้องหาผลคูณในวงเล็บซะก่อน
สิบ
รัตนทานหนูช่วยหน่อยค่ะทำไงคะ ยี่สิบมีศูนย์ไหม
ใส่มี
มีมีศูนย์กี่ตัว
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หนึ่งตัวสี่สิบมีศูนย์ไหม
ม
มีมีกี่ตัว
ี
หนึ่งตัวจริงๆแล้วนักเรียนสามารถนำศูนย์ของยี่สิบและนำศูนย์ของสี่สิบมาวางไว้ที่ผลลัพธ์ไว้ก่อนได้เลยหรือถ้าใครยังไม่คล่องนักเรียนบอกว่านำศูนย์ของสี่สิบมาวางไว้ก่อนเสร็จแล้วนำสี่ไปคูณกับ
หนึ่งตัว สี่สิบ สี่ ศูนย์
ศูนย์ได้
ศ
ศูนย์แล้วก็ใส่ศูนย์นำสี่ไปคูณกับ
ูนย์ สอง
ได้ แปดแล้วก็ใส่แปดในวงเล็บเราคูณแล้วได้เท่ากับแปดร้อยต่อไปทำไงคะ
แปด แปดร้อย บวกอีกสิบ
ดีมากค่ะบวกด้วยสิบใช่ไหมคะก็จะเป็นแปดร้อยสิบนะคะทันไหม ทันไหมคะ คำตอบข้อข้อสักครู่นี้ก็คือแปดร้อยสิบเพราะนักเรียนนำแปดร้อยไปบวกกับสิบจะได้เท่ากับแปดร้อยสิบใครได้แปดร้อยสิบยกมือ ขีดถูกเลยค่ะ ไปข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนอ่านโจทย์ค่ะอ่านโจทย์ค่ะพร้อมกันค่ะ ตอบลงสมุดค่ะ ฉันหารด้วยหกสิบจะได้ผลหารเป็นเก้า ฉันคือจำนวนอะไร ปัญญวุฒิได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้นะอนันตเดชได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้ คำตอบในข้อที่สามคือ โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลยเพราะว่าไม่มีเศษนักเรียนก็จะใช้ผลหารก็คือเก้าคูณด้วยตัวหารก็คือหกสิบนะคะนักเรียนก็นำ ศูนย์ไปวางไว้ก่อนแบบนี้เสร็จแล้วนำหกไปคูณกับเก้าหรือเก้าคูณกับหกก็ได้ได้เท่ากับห้าสิบสี่ไปวางไว้หน้าศูนย์ก็จะได้เป็นห้าร้อยสี่สิบ ตรวจตามนะคะ ไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ โอ้เสียงเบามากเลย ฉันหารด้วยสิบห้า จะได้ผลหารเป็นสิบเศษเจ็ด ฉันคือจำนวนอะไรตอบลงสมุดค่ะข้อที่สี่ตอนนี้ทิติพงษ์เสร็จแล้ว นักเรียนได้คำตอบยังคะ ใครยังไม่ได้คำตอบยกมือ ยากเหรอคะข้อนี้